ถ้าคิดจะเล่นก็อย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณครับ วันนี้ผมจะเปรียบเทียบระหว่างเว็บตรงกับเว็บเอเย่นว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ผมจะไม่สอนถึงวิธีดูนะว่ามันดูยังไง ปัจจุบันมีคนทำเยอะมากเกลื่อนไปหมดส่วนใหญ่ก็จะอวยเว็บตัวเองกันทั้งนั้น สิ่งที่ผมจะบอกในวันนี้นะครับซึ่งเป็นความลับไม่มีใครมาบอกคุณแน่นอน คือเปอร์เซ็นต์การแตกของรางวัลนะฮะระหว่างเว็บแต่ละเว็บเนี่ยมันไม่เคยเท่ากันเลย หลังที่ผมไปศึกษามาคุยกับเพื่อนมานะผมเลยมาให้คนดูถึง3เว็บว่ามันต่างกันยังไงเปอร์เซ็นต์ได้รางวัลมันต่างกันไหม โดยการผมจะใช้จำนวนเงินในการเล่น bet เท่ากันนะฮะ และหมุนเท่ากัน10ครั้ง auto แล้วคุณมาดูพร้อมกันครับว่า3เว็บต่างกันไหมผมกดข้างบนก่อนซ้ายต่อมาและขวาอันสุดท้ายนะครับไอ้เหี้ยกดไม่ติดด้วยเยอะแม่ คุณดูไปพร้อมกันครับปัจจุบันเนี่ย เว็บไซต์มันมีเยอะมากถูกต้องไหมเอ้าข้างบน big win แล้วไอ้เหี้ยเกมเดียวกันจริงป่าวะข้างบน big win แล้วนะฮะ ซ้ายกับขวาข้างล่างนี่ยังเงียบอยู่ แต่อย่าไปดูถูกเขารอก่อน คือปัจจุบันเว็บมันมีเยอะเนาะ แต่ว่าเวลาคุณจะเล่นแต่ละครั้งคุณต้องมานั่งเสี่ยงว่าเว็บที่คุณเล่นเนี่ยมันจ่ายเงินจริงหรือเปล่าคุณต้องมานั่งเสี่ยงว่าเกมที่คุณเล่นเนี่ยแม่ง big win หรือเปล่าอีก คือแม่งไอ้พวกนี้แม่งหน้าเหมือนไส้เว้ย คือที่ผมหงุดหงิดมากๆก็คือเคยไปเล่นตามเพื่อนผม แม่งโพสเฟซฝั่งซ้ายล่างบวกเหมือนกันนะแต่ยังไม่ big win นะ บวกเอา1,000ผมเคยไปเล่นตามเพื่อนผมโพสไงไอ้เหี้ย เว็บนี้แตกดีจ่ายจริงกูจำได้แม่นเลย กูไปเล่น กูบวกแค่500 บาท กูถอนตังค์ไม่ได้ ไอ้เหี้ย แม่งบล็อกกูไปเลย500 บาทไอ้สัตว์ กูไปถามเพื่อนกูเลยไอ้เหี้ยเอ้าไหนเว็บมึงจ่ายจริงมึงคุยให้กูหน่อย ไอ้เหี้ยสุดท้ายพวกไม่ได้เล่นเว้ยข้างบนแตกอีกรอบนะฮะ1,150ไอ้เหี้ยเพื่อนกูที่แม่งโพสต์รูปว่าแตกจริงอัพ free spin ด้วยครับฝั่งบนไอ้เหี้ยกูยังพูดไม่จบกูจะขอเล่าเรื่องก่อนได้ไหม เพื่อนกูเนี่ย สุดท้ายแม่งไม่ได้เล่น รับจ้างโพสต์เพราะว่า friend ใน Facebook มันมีเยอะแค่นั้นเลยไอ้เหี้ยแม่งโพสต์ละ500 บาท มีเหมาเป็นรายเดือนด้วยเดือนละ 4,000 นี่กูแฉเลยนะไอ้สัตว์มึงหมั่นไส้ใช่ไหม500 บาทไม่ให้กูแดกไอ้เหี้ย นี่ฮะ ดูกว่าผมมาเจอเว็บนี้มึงดู free spin ไปเรียบร้อยครับ สองล่างยังเงียบอยู่นะไอ้ฝั่งซ้ายแม่งหลังจากได้ 1,000 นี่คือมึงหายไปเลยนะฮะ หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่แหละฮะเปอร์เซ็นต์การแตกให้ทุกคนได้ดูกันเลยถึง3เว็บว่ามันต่างกันไหมฝั่งขวาล่างมึงมันต้องพูดถึง ไม่มีบวกให้กูเลยเงียบสนิทนะฮะ จะเล่นต้องเล่นอย่างอย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณ ไอ้พวกเว็บพวกนี้มึงดูกันง่ายๆนะไอ้พวกแปะโพสนะฮะไอ้พวกโพสอยู่ดีก็โพ่งขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยแม่งบวกจังเลยเว็บนี้แตกจังเลยเว็บนี้ไอ้ห่ากูท้าให้แม่งไอ้คนโพสมาเล่นกับกูดิไอ้เหี้ยแตกจริงเปล่าวะ มึงมาเล่นโชว์กูไปมึงไลฟ์เล่นเลยนะไอ้เหี้ยแน่จริงอ่ะไม่ใช่อยู่ดีเอารูปมาจากไอ้เหี้ย <laughs> เอารูปมาจากเว็บ ว่าแตกไอ้สัตว์โพสไปนะให้คนมาหลอกคนมาหลอกแดกคนในเศรษฐกิจอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ใครจะเล่นมึงดูดีนะส่วนคนที่ไม่เล่นก็เรื่องของมึงนะเอา big win ครับฝั่งบน big win อีกแล้วนะ free spin ด้วย big win ด้วยนะ ไปตัดสินใจกันเอาเองนะถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยอย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณครับ ฝากไว้นิดนึง ลิงก์เนี่ยไอ้เว็บตรงอยู่ข้างล่างไปกดกันเอาเองนะ